Look the mountain.
โอ้
Gorgeous, eh?
เหมือนไชน่าเลยอะ
China.
ไม่ใช่ไชน่า
สวยมาก
โอ้ยนี่ขับเข้าเขาเลยเหรอ เฮ้ย ไปดูไอ้นี่เหรอ ไปดูถ้ำปะโชว์
จ้ะเขาไม่เข้า เดี๋ยวผ่านอยู่ตรงเนี้ยถ้ำอยู่นี่เอง เราผ่านสองรอบแล้วอะ
เว้าวน้ำ น้ำ น้ำ น้ำ
Downhill on the
ผ่านมาสองรอบ
วันฝนตก วันฝนตกอะ
Do you know the news around the world where the kids get stuck in the car, in the cave? It's right here.
Yeah.
Yeah.
This cave?
Huh?
This cave?
Yes.
I watched the series on Netflix.
Yes.
Oh, yeah, right?
The Thai documentary.
That's right. It's right here.
Stuck in the cave. Is here this one?
No, I'll show you. The way, the entrance. Yeah, the cave is right. This cave here.
กี่วันนะ 7 วันเหรอ How many days? Five?
No, I think longer than that.
Seven.
9 days. By the time they get out, like 14 days. I think after they found them, they stay there like 2 more days.
You want?
Right here. Right here. Right here. Right here.
อุทยานถำ้หลวงขุนน้ำ เอ๊ะ ขุนน้ำนางนอน เออ ใช่นะ
ที่เด็ก
Yep.
Yeah, this one, this one, this one.
1 กรกฎาคมถึง 30 กันยา ปิด
ฮะ ปิดใช่ไหม
30 กันยา ช่วงหน้าน้ำอะ เขาไม่ให้น้ำ
แค่ปากทางถ้ำก็ไม่ให้เข้าเนาะ
เพราะว่าเขาจะมีรถรางเข้าไป
ฝนตกหนักเขาไม่ให้เข้า ยิ่งเป็นอย่างนี้ ยิ่งอย่างนี้เขายิ่งต้องระวัง
เขาไม่ขับรถเข้าไปนะ
เออ
ไม่หมายถึงว่าขับรถไปที่หน้าถ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจอด ก็จอดหน้านี้แล้วก็นั่งรถราง
เพราะว่ามันเป็นข่าวแล้วก็ยิ่งต้องปลอดภัย
ใครเข้าใครออกเขาก็ไม่รู้แล้วก็เป็นแก่งเลยนะ
เออ กลายเป็นอุทยานแห่งชาติไปเลยเนาะ
ต้องเพิ่มความปลอดภัย
เมื่อก่อนก็เป็นถ้ำเปล่าๆ